สวัสดีค่ะสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคพระแสงคอมเพล็กซ์นะคะวันนี้จะพามาดูความสดความสมบูรณ์ของวัวที่ทำการชนในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลานะคะสวัสดีค่ะพี่มาจากวัวชนแดนใต้นะคะน้องชื่ออะไรแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับ ครับผม เขียวว่างครับ
มาจากไข่โขนไหนคะน้อง
ลูกบ้านครับ
ลูกบาสนะคะน้องวัวตัวนี้ชื่ออะไรคะน้อง
ลูกดังเรมเป็ดปันล้านครับ
โคดุกดังแซมเพชรพันล้านเรือไอ้ตางนะคะไอ้ตางอายุกี่ปีคะน้อง
เจ็ดแปดปีครับ
เจ็ดแปดปีเขาเป็นทายาทของตัวไหนพอสามไหม
ไม่ทราบครับ
ไม่สามนะคะชนมากี่ครั้งเลยน้อง
ทราบครับ
สามครั้งล่าสุดมีชนะไหมคะ
บ้านนาเดิมครับ
ชนะบรรณามากี่นาทีตอนนั้น
สิบว่านาทีครับ
สิบกว่านาทีปิดกับปิดเกมนะคะวิชาทางชนต้องเข้าประเภทไหนคะน้อง
แต่งอย่างเดียว
แทงอย่างเดียวตัวนี้นะคะน้องเดินวัววันกิโลได้
สองสามลูก
สองสามโลพอให้ได้บายใจนะคะวัวกินยากินน้ำได้ดีไหมคะรอบนี้
ครับ หญ้าต้องป้อนครับ
ทำออนทำหนุ่ยนะคะพกพาความมั่นใจเมื่อกี้เปอร์เซ็นต์คะน้อง
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เต็มรอยกันเลยพร้อมหิวพร้อมแทงพร้อมมาท้ากันแล้วนะคะให้ฝากถึง
ครับผม
เอฟ ซี ดูผู้ติดตามได้เลยค่ะ
ไว้ เอฟ ซี มันจะเป็นกำลังใจให้ตังด้วย
ช่วยชมช่วยเชียร์ให้เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยคุณนี้มีความมั่นให้ชมกันแน่นอนนะคะ
ครับ
ที่สมาชิกที่อยู่บนหน้าจอคือโคดุกดังแซมเพชรพันลาเรือไอตางนะคะพบกับโคโนตยุทธการน้อยหรือเจ้าตาเว้นคุยทำการชนเป็นคู่เอกพิเศษเป็นคู่ที่ห้านะคะชิงเงินรางวัลกันที่หนึ่งล้านสองหมื่นบาทนะคะขอบคุณมากค่ะโชคดีมีชัยผาเบลแล้วขายนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคพระแซงคอมเพล็กซ์นะคะวันนี้จะพามาดูความสดความสมบูรณ์ของวัวที่จะทำการชนในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลานะคะสวัสดีค่ะพี่มาจากวัวชนแดนใต้นะคะน้องชื่ออะไรแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
นี่ค่ะ เชื่อแต้วค่ะ
ค่ะมาจากไข่โขนไหนคะน้อง
ขายโกเจ๊เฟิร์นสร้างลุยรวมใจเผื่อนถาแก่พัทลุงค่ะ
เจฟเฟิร์นสั่งลุยนะคะค่ะน้องวัวตัวนี้ชื่ออะไรคะ
โนดอยู่ตการนอยตาเวนค่ะ
โนตยุทธการน้อยหรือเจ้าตาเวนนะคะตาเวนอายุกี่ปีแล้วเนาะ
ห้าปียกปีค่ะ
หาถึงหกปีเขาเป็นทายาทของตัวนี้พอทราบไหม
ไม่ถามค่ะ
ไม่ทราบนะคะชนมากี่ครั้งแล้วเนาะ
สามครั้งค่ะ
สามครั้งล่าสุดนี้เขาชนะไหมคะ
บ้านหน้าเดิมค่ะ
ชนะหนาเดิมมากี่นาทีตอนนั้น
สิบเจ็ดนาที
สิบเจ็ดนาทีปิดเจ้าปิดเกมนะคะวิชาทางชนต้องเข้าประเภทไหมคะเนาะ
คมเคว้นและกระแทงค่ะ
ค่ะเดินวัววันกิโลกันนี้
ห้าโลค่ะ
ฮัลโลไปกับเหลือมเบาเหลือมพ่อนกันยัง
ยังค่ะ
กินยากินน้ำได้ดีไหมน้องวัว
กินดีค่ะ
กินดีไม่เหลือยาไม่ทำหนุ่ยนะคะรอบนี้น้องพกพาความมั่นใจเหมือนกี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ ค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เต็มรอยกันเลยพร้อมหิวพร้อมแทงพร้อมปะทะกันแล้วนะคะให้น้องฟ้าคือ
ค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี ทุกคนติดตามได้เลยค่ะ
ฝากเป็นกำลังใจแรงเชียร์ให้ตาเวนด้วยนะคะ
ค่ะช่วยชมช่วยเชียร์เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยคุณนี่มีความมั่นในชมกันแน่นอนนะคะที่สมาชิกที่บนหน้าจอคือโคโนตยุทธการน้อยหรือตาเวนพบกับดุกดังแซมเพชรพันล้านหรือไว้ตังนะคะทำการชนเป็นครูเอพิเซคู่ที่ห้าของรายการชิงเงินรางวัลกันที่หนึ่งล้านสองหมื่นบาทนะคะขอบคุณมากค่ะโชคดีมีชัยพาเบลแล้วขายนะคะน้องขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ